กราบเรียนท่านผู้บริหาร ท่านคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมทุกท่านเลยนะคะ พวกเราค่ะ AI Eastern Star ค่ะ สำหรับ วันนี้นะคะ โปรเจกต์ของเราก็คือ Gen AI Sales Copilot ค่ะ ดิฉันปณฐาค่ะ
ผมพลากรครับ
ผมนาทีครับ
และดิฉันเชื่อว่า พนักงานขายหรือว่าเซลล์ในพื้นที่นะคะ หลาย ๆ ท่านเคยพบกับปัญหานี้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับ
สวัสดีค่ะ ท่านปลัดวันนี้มีอะไรให้ เอ็น ที รับใช้คะ บริการ e-office เหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวต้องขอหาข้อมูลนิดนึงนะคะ ต้องการให้เขาไปนำเสนอวันนี้เหรอคะ ขออนุญาตเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะพอดีเอ่อกองขออนุญาตหาข้อมูลเพิ่มเติมอะค่ะ ขอเป็นพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ็นทีตะวันออกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอน
มีอะไรให้รับใช้คะ
หนูอยากทราบว่ามีใครพอจะให้ข้อมูลบริการ e-office ได้บ้างไหมคะ
อ๋อบริการ e-office เหรอแป๊บนึงนะ พี่อ้อยคะ ใครดูแลบริการ e-office คะ พี่อ้อยรู้เรื่องบริการ e-office ไหมคะ
อ๋อบริการ e-office ให้เขาโทรหาน้องนิกพารากรเลยจ้า
อ๋อ พี่นิกเป็นคนดูแลค่ะ พี่นิกพารากรค่ะ ต้องโทรเบอร์พี่นิกนะคะ
ค่ะเดี๋ยวหนูต้องโทรหาพี่นิกเนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
e-office สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เอ็น ที ค่ะ บริการอะไรนะคะ ทั้งของมหาดไทยเหรอคะวิทยุเหรอคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตสอบถามจากส่วนกลางก่อนนะคะพอดีว่าทางพื้นที่ไม่มีข้อมูลเลยค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลมาแล้วยังไงเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปอีกทีนึงนะคะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ทำไมวันนี้ลูกค้าโทรมาหลายบริการจังเลยอะแล้วเราไม่รู้เรื่องเลยอะแต่ละอย่างรู้อยู่แค่นิดๆหน่อยๆเอง จะไปเอาข้อมูลตรงไหนได้บ้างอะมีเบอร์ติดต่อใครไหม ถ้ามันมีอะไรที่มีวิธีง่ายๆที่ทำให้เราหาข้อมูลได้ก็คงดีอะเนาะ
เราพบว่าปัญหานี้นะคะคือปัญหาส่วนใหญ่เป็นปัญหาหลักนะคะในการขายของเซลล์นะคะซึ่ง เอ็น ที ของเราอะค่ะมี Product แล้วก็ Service ค่อนข้างมากนะคะในขณะที่พนักงานขายในพื้นที่นะคะอาจจะมีข้อมูลไม่มากนักนะคะทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเสียโอกาสทางการขายไปนะคะรวมถึงลูกค้าเนี่ยค่ะอาจจะเกิดความไม่พอใจเพราะว่ากว่าเราจะได้นำเข้าไปนำเสนอในแต่ละครั้งอะค่ะเราอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างมากนะคะในการหาข้อมูลอย่างเร็วที่สุดกวางคิดว่าน่าจะประมาณครึ่งวันต่อลูกค้าหนึ่งรายในการเตรียมข้อมูลนะคะซึ่งทำให้เราเสียโอกาสตรงนี้ไปในการสร้างรายได้นะคะ เป็นที่มาของ Sales Copilot ค่ะนี่คือ pain point ของเราค่ะ
ครับผมจากปัญหาที่ทีมเราได้เจอนะครับ เราก็ได้สร้างตัวแอป เอ ไอ ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ก็คือ เอ็น ที Sales Copilot นะครับ นี่คือหน้าตาแอปที่เราสร้างขึ้นมานะครับ การใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าเราเน้นในลูกค้าในกลุ่มของกลุ่มอปทนะครับ การใช้งานแล้วคือเราใส่ชื่อลูกค้ากลุ่มอปทนะครับ อย่างในตัวอย่างก็คือลงเป็นเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับ แล้วก็ใส่ความต้องการของลูกค้านะครับอย่างในที่นี้เนี่ยลลูกค้าจันทบุรีเนี่ยเขาสนใจในเรื่องของวิทยุสื่อสารนะครับผม เมื่อเราใส่ชื่อลูกค้าใส่ความต้องการของลูกค้าเข้าไปนะครับ กด submit นะครับ ตัวระบบเนี่ยการทำงานของมันนะครับ อย่างแรกเลยมันจะสร้างตัว Google Slide ขึ้นมานะครับใน Google Drive นะครับ การทำงานส่วนแรกนะครับ เอ ไอ จะเข้าไปค้นหาแล้วก็สรุปข้อมูลทั่วไปของลูกค้านะครับ ใส่ไปข้อมูลส่วนแรกนะครับ ส่วนต่อมานะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับ ตัว เอ ไอ จะใช้เทคนิค อาร์ เอ จี ในการวิเคราะห์ข้อมูลจากฐานข้อมูลของ เอ็น ที นะครับ ทั้งบริการเดิมที่ลูกค้าเคยใช้อยู่ แล้วก็นำความต้องการลูกค้าเนี่ยไปค้นหาในถังข้อมูลบริการ เอ็น ที นะครับว่าต้องการลูกต้องการ product กลุ่มไหนบ้าง ทั้งในกลุ่มของ mobile broadband และก็ดิจิตอลนะครับ เอ ไอ จะเลือกตัวสินค้าที่เหมาะสมเนี่ยมาใส่ใน Presentation ให้นะครับ เมื่อ เอ ไอ สร้างสไลด์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีตัวลิงก์ของ Google Form ขึ้นมานะครับ Google Drive ขึ้นมานะครับ แล้วก็นำตัวนี้เนี่ยเข้าไป search หานะครับ แล้วก็ เข้าไปแก้ไขนะครับ แล้วก็แก้ไขในส่วนของไฟล์ Present ได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับนี่ตัวอย่างที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัวเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้คือตัวสไลด์ที่ตัว เอ ไอ gen ขึ้นมานะครับ หน้าแรกก็จะเป็นหน้าปกที่เป็นชื่อเทศบาลนะครับ ในส่วนของต่อมาก็เป็นข้อมูลทั่วไปของเทศบาลนะครับ ทั้งในเรื่องของที่ตั้งข้อมูลเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ อันนี้คือที่ตั้งนะครับ เศรษฐกิจประชากรนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือบริการ เอ็น ที ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งในส่วนของบริการเดิมที่ลูกค้าใช้อยู่นะครับ ว่าใช้บริการอะไรบ้างรายเดือนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของบริการที่ เอ ไอ แนะนำมานะครับ อย่างตัวนี้มาแนะนำเป็นตัว เอ็น ที ดี ที เอส นะครับ เป็นวิทยุสื่อสารของทาง เอ็น ที นะครับ แล้วก็พร้อมแพ็กเกจแล้วก็บริการขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งต้นให้เซลล์สามารถนำไปแก้ไข แล้วก็นำไปเสนอลูกค้าได้อย่างไวมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับขออนุญาตมาที่part เทคนิคต่อนะครับ ขออนุญาต back กลับสไลด์ครับผมอ่าเราดีไซน์ตัวระบบนะครับในรูปแบบของเว็บแอปพลิเคชันนะครับมี front end แล้วก็ back end นะครับในส่วนของ back end เนี่ยเราใช้ตัว เอ็น แปด เอ็น ในการพัฒนาตัว workflow ของ Sales Copilot นะครับเราใช้แหล่งข้อมูลจากทั้งอ่า Database ภายในผ่านตัว MySQL แล้วก็ Vector Database นะครับแล้วก็ข้างนอกนะครับผ่านตัว เอ พี ไอ ของ Google Search นะครับแล้วก็ใช้ตัว Web Based Loader นะครับในการดึงข้อมูลนำมาใช้งานนะครับ ตัวโมเดลนะครับเราเลือกใช้ตัว บี จี อี เอ็ม สาม นะครับในการทำ embedding สื่อสารกับตัว Vector Database นะครับแล้วก็ Core Model หลักนะครับเราเลือกใช้ตัวโค้ดนะครับ สามจุดห้า Sonnet นะครับเพราะว่าเป็นโมเดลที่เข้าใจบริบทของภาษาไทยได้ดีนะครับแล้วก็ output สุดท้ายของเราก็คืออยู่ในรูปแบบของ Google Slide นะครับ
ครับผมซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับจะมี จะช่วย เอ็น ที ทั้งสองมิตินะครับอย่างแรกนะครับคือลดต้นทุนนะครับจากเดิมในการที่เราต้องสร้างเอกสารเนี่ยอาจจะใช้คนหนึ่งคนกับเวลาครึ่งวันนะครับเราสามารถสร้างสไลด์เสร็จเนี่ยภายในสองนาทีแล้วก็ใช้เวลารีวิวอีกเนี่ยไม่เกินสามสิบนาทีนะครับลดต้นทุนเวลาไว้ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มเพิ่มรายได้ได้นะครับเพราะว่าจากสถิติภาคตะวันออกนะครับเรามีการเข้าพบลูกค้าอบทเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดรายในปีหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเอาตัวนี้ไปช่วยเนี่ยเราคาดหวังว่าเราจะพบเราจะเข้าพบลูกค้าได้มากขึ้นเป็นสองเท่าจากหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดรายเป็นสามร้อยสองรายนะครับและทำให้รายได้ที่คาดหวังเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมในปีหกสิบเจ็ดเนี่ยเราได้ลูกค้าจากกลุ่มอบทเนี่ยยี่สิบสองล้านนะครับถ้าเราเข้าค้นพบได้มากขึ้นรายได้ส่วนนี้ก็จะมากขึ้นคาดหวังได้ถึงสี่สิบสี่ล้านนะครับและนี่ก็คือโปรเจกต์ของเรานะครับที่ช่วย เอ็น ที ในการลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับ เอ็น ที ของเรานะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอเชิญท่านคณะกรรมการให้ความเห็นได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับเอ่อภูมินะครับ อันนี้อยากทราบว่าตอนที่เหมือนตัว RAG ตัวดึงแบบข้อมูลมาจากฐานข้อมูลเราอะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าได้ clean ข้อมูลยังไงบ้าง แล้วก็ไม่ทราบว่าได้มีการแบบแปะ reference ไหมครับว่าดึงมาจากที่ไหนบ้าง
ครับข้อข้อมูลที่ที่ใช้ในตัว Vector Database นะครับเราจะเก็บตัวข้อมูลบริการของ เอ็น ที ครับก็ได้มาจากตัวเอกสารโปรโมชั่นที่อาจจะเป็น พี ดี เอฟ หรือเป็น ตัวแบนเนอร์ของทาง เอ็น ที อันเนี้ยคือจริงตลาดจะเป็นคนรีวิวแล้วก็ รีวิวตัว Verify ข้อมูลตรงนี้ก่อนที่จะเก็บใน Database นะครับครับผมเพราะว่าเราอยากให้สำนักโทรคมทุกทุกที่ครับได้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลอของบริการที่มันอัปเดตแล้วครับตรงนี้ก็จะมีการรีวิวข้อมูลก่อนที่จะ insert เข้าตัว Database ครับผม
ขอบคุณครับ ก็ตัว solution จริงๆ แบบผมมองว่า solid มากจากแบบฝั่ง technical นะฮะ ถ้าจะมี feedback ก็คือตัว slide เนี่ยผมว่าจริงๆ มัน generate ได้มากกว่า text อาจจะ generate เป็น visualization เป็น เอส วี จี ได้เหมือนกัน แล้วก็เหมือนรู้สึกว่า RAG จริงๆ มันแปะ reference ได้ฮะ คิดว่าถ้าแปะเข้าไปในสไลด์อาจจะช่วยให้ edit ง่ายขึ้นครับ
ครับครับผม
ขอบคุณครับ
เอ่อผมขอสอบถามนิดนึงครับก็คือว่าในช่วงของการคำนวณหรือคิดถึงเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยพอดีเห็นโชว์เรื่องต้นทุนอย่างเดียว มีเรื่องของการเปรียบเทียบไหมครับเช่นปริมาณงานเดิมที่มีอยู่ <coughs> กับการเอามาใช้สามารถลดปริมาณงานเดิมได้เท่าไหร่ ต่อวันต่อเดือนนะครับเป็นยังไงบ้างหรือต่อปีเป็นยังไงบ้าง พอจะมีข้อมูลไหมครับ
อ่าต้องต้องถ้าถ้าถ้าขออ้างอิงจากข้อมูลเดิมก่อนนะครับว่าคือเดิมทีเนี่ยในแต่ละแต่ละจังหวัด เอ็น ที เนี่ยจะถูกมอบหมายให้ต้องเข้าพบลูกค้าเพื่อเพื่อเพื่อนำเสนอบริการให้กับกลุ่มลูกค้าโดยเฉพาะกลุ่มอปทนะครับแต่ทีนี้ว่าภารกิจของจังหวัดแต่ละที่เนี่ยงานค่อนข้างเยอะในการเตรียมงานแต่ละครั้งหนึ่งเพื่อเข้าพบลูกค้าเนี่ย เนื่องจากข้อมูลไม่พอต้องสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งวันได้ต่อการเข้าพบหนึ่งครั้งนะครับทำให้ทำให้เดือนหนึ่งเนี่ยแทนที่เราจะเข้าพบได้เป็นสิบรายอาจจะพบได้แค่รายหรือสองรายเท่านั้นเองนะครับผมในตัวนี้เนี่ยก็คือคือเราลดต้นทุนว่าในการเตรียมตัวเนี่ยจากเดิมที่ใช้เวลาไปครึ่งวันเนี่ยเราคิดว่า ตัว เอ ไอ เนี่ยน่าจะ gen ตัว draft ขึ้นมาให้ก่อนได้นะครับในส่วนของ service และบริการที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เซลล์เนี่ยค่อยใช้ความสามารถที่เหลือในการปรับปรุงปรับปรุงตัว Presentation ให้เหมาะสมกับลูกค้าจริงๆก่อนนำไปนำเสนอครับเราก็เลยประมาณการคร่าวๆว่าจากเดิมทีเนี่ยจากสถิติเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยเราพื้นที่หนึ่งเนี่ยเข้าพบลูกค้าได้เดือนละประมาณสองหรือสามรายแต่ถ้าเกิดเราตัวนี้มาช่วยเนี่ยมันน่าจะเพิ่มได้อันนี้คือความคาดหวังครับเพิ่มได้เป็นสองเท่าอาจจะเป็นสี่หรือห้ารายต่อเดือนนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสขายให้กับ เอ็น ที ครับผม
ครับเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะครับ ก็คือเราหยิบตัว segment ลูกค้าที่กลุ่มอปทมาก่อนก็เพราะว่าคือถ้าเรานำเสนอบริการถ้าแบบล่าช้าไปวันสองวันนะครับ ลูกค้า segment นี้เป็นลูกค้าที่เปลี่ยนใจง่าย คือถ้าเราเตรียมไอ้สไลด์หรือการเข้าพบลูกค้าเนี่ยช้าไปนะครับเราอาจจะพลาดลูกค้ารายนั้นไปเลยครับผม
ครับ ผมไม่มีคำถามอะไรนะไม่มีคอมเมนต์อะไรแต่ว่าแค่ถามว่าอันที่ทำเนี่ย flow ที่ทำทั้งหมดเนี่ยครับอันนี้เกิดจากการเรียนรู้ภายในห้าวันที่เรียนหรือว่ามีความรู้มาก่อนแล้ว
เอ่อเบื้องต้นนะคะเกิดจากปัญหาในพื้นที่ที่เรามีอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็กำลังมองหากันว่าเราจะแก้ปัญหายังไงอะค่ะบวกกับเอ่อเรามีตัว โอ เค อาร์ นะคะจากท่านรองรังสรรค์นะคะแล้วก็เป้ารายได้จากท่านผู้ช่วยปิยะนะคะในปีนี้ค่ะว่าเราจะเพิ่ม <laughs> เราจะเพิ่มรายได้จากลูกค้ากลุ่มนี้นะคะผ่านผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ดิจิทัลในกลุ่มลูกค้าที่เป็นอปทในปีนี้นะคะแล้ว matching กับเวลาที่มีการ ให้ประกวดแข่งขัน เอ ไอ ขึ้นมาพอดีอะค่ะเราก็เลยมองหากันว่าเราจะทำโปรแกรมอะไรเพื่อจะมาแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็สนองนโยบายตรงนี้ด้วยอะค่ะก็เลยเกิดเป็นระบบนี้ขึ้นมาแล้วก็บวกกับตอนที่มา อบรมห้าวันนะคะเข้าค่ายห้าวันเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลเพิ่มไปว่าตอนแรกเราอาจจะเน้นไปทางเทคนิคอะค่ะทีนี้เราก็เลยคิดว่าเรามาทำเป็นการตลาดช่วย สร้างโปรแกรมช่วยเซลล์ในการขายดีกว่าค่ะ
อาจจะขอเสริมนิดนึงนะครับขออนุญาต
แป๊บแป๊บ ยังไม่ตอบคำถามผมผมบอกว่าความรู้ของพวก tool ที่ใช้เนี่ยรู้มาก่อนหน้าแล้ว
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับ
หรือว่ามารู้ภายในห้าวันตรงนี้ครับ
อ่า ครับผมขออนุญาตอธิบายนะครับจริงๆก็ คือเราเราใช้เราใช้ตัว เอ ไอ พื้นฐานอย่างผมก็ใช้ในการช่วยในการ coding นะครับแล้วก็ใช้ในการแชทแชทกันปกติอยู่แล้ว จริงๆอ่ะเรา ที่ที่เรามาอบรมครับ เราได้ตัวของการจัดการ prompt อ่า prompt นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของ prompt เนี่ยเพื่อให้ได้ output ตามที่เราต้องการครับ จริง ๆ แล้วอ่ะไอ้ตลาดที่ที่เราอยู่ตลาดเราถือ Database เราถือ Data อยู่เยอะมากครับ ผมอยากจะเอา Data ตัวเนี้ย ไปทำให้มันเกิดรายได้ หรือเอาไปเกิดประโยชน์ให้กับพนักงานคนอื่นนะครับ อันเนี้ย เป็นสิ่งที่ที่ตลาด concern อยู่ครับว่าเราต้องมีเหมือน ไอ ที support หรือ service เนี้ยให้กับทางพื้นที่ได้เข้าไปใช้งานครับผม
ค่ะ
เอ่อทำไมถึงเลือก เอ็น เอท เอ็น นะครับ ไม่เลือก Lovable ไม่เลือก Zapier ไม่เลือก Glide ทำไมถึงเลือก เอ็น เอท เอ็น เพราะอะไรครับ
อ่าครับผม
อ่าที่เลือก เอ็น แปด เอ็น เนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัว visual ในการสร้าง flow ครับมันทำให้เราสามารถเข้าใจ flow และสร้าง flow ได้ง่ายนะครับที่สำคัญคือเราจะมี know how ทางด้านนี้ ถ้าเราสามารถนำ flow ที่เรามีอยู่มาสร้างมาทำเป็น workflow ใน เอ็น แปด เอ็น ได้เนี่ยเราสามารถหยิบ flow ของใครก็ได้ มามาดีไซน์เป็นเป็น flow แบบนี้แล้วก็ทำงานได้จริง ไม่จะเป็นเฉพาะโปรเจกต์นี้ก็ได้โปรเจกต์ไหนของ เอ็น ที ก็ได้ ถ้าเราสามารถอธิบาย flow ได้ เราสามารถสร้าง เอ็น แปด เอ็น เนี่ยแล้วก็เอา เอ ไอ เนี่ยมาช่วยได้ทุกๆ flow ครับผม
นิดนึงครับ ผมฝากทางสายงานบอยไม้ไว้นะครับพอดี ไอ้ซอฟต์แวร์ที่เป็น flow พวกนี้มันมีหลายเลเวลนะครับ มันขึ้นอยู่กับต้องการเทคนิคหรือต้องการ control มากขนาดไหน ฝากฝากทำขึ้นองค์ความรู้ให้กับทางพี่ๆน้องๆ เราจะได้รู้ว่าคนที่ non technical เนี่ยเริ่มต้นจากอะไร คนที่ต้องการ control มากขึ้นคือมีโปรแกรมความรู้โปรแกรมเมอร์ควรจะใช้อะไรอย่างเงี้ยจะได้จะเป็นข้อมูลนะครับ ไม่ต้องไปหาเอาเองครับ
ก็ที่เลือก เอ็น แปด เอ็น นะครับหนึ่งอ่าเรา deploy ทั้งทั้ง service ทั้งหมดนะครับ ด้วย Docker Compose นะครับ เราก็สามารถ deploy ขึ้นได้ง่าย แล้วก็เวลามีอัปเดตก็สามารถอัปเดตตัว service ได้ง่าย ก็คือรูปแบบที่เรา deploy ก็คือในรูปแบบของ micro service อะครับ ก็สามารถแยกชิ้นส่วนในการจะอัปเดตตัวนี้ได้ครับครับผม
ขอถามหน่อยครับ ได้เอาไปใช้จริงในแผนกบ้างหรือยังครับ
อ่าตอนนี้เราถ้าในทีมเราอ่ะมีมีการนำไปใช้เพื่อเพื่อเพื่อเป็นนำเสนอเองอยู่ครับผมแต่ว่าถ้าถ้าจะขยายผลก็คืออยากจะให้ทั้งโทรคมทุกพื้นที่สามารถเอาตัวเนี้ยไปใช้ได้ แต่ว่าตอนนี้ยังยัง demo ยังยังทดสอบ prototype อยู่ในในทีมของตัวเองอยู่ครับผม
แล้วถ้าเกิดนำไปใช้จริงนะครับเอ่อมันสามารถรองรับการใช้ได้มากแค่ไหนครับ
รูปแบบที่เราให้บริการนะครับก็คือให้รูปแบบเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับให้เข้าใช้เว็บแอปพลิเคชันเพราะว่าเราสามารถควบคุมตัว role based access ได้ตามตามข้อกำหนดของทางตลาดนะครับ ก็คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยครับผมก็ให้ทางผู้ใช้งานนะครับเข้าใช้ผ่านช่องทางของเว็บแอปพลิเคชันที่ตลาด provide ให้ครับผม
ค่ะ ขอบคุณทีม AI Eastern Stars มากนะคะ ที่นำเอา
อ่า ขอบคุณครับ
เอไอ นะคะมาพัฒนาเป็นโปรแกรมการขายนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และในลำดับถัดไปนะคะ ทีมที่